เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Verse Piece นั่นเองมา โดยซึ่งในคลิปนี้นะครับผมเขาได้เพิ่มอัปเดตมาใหม่นะ โดยการเอาเกาะตลาดการค้าออกนะครับ แล้วก็เพิ่มเกาะมาใหม่นะ ชื่อเกาะที่เกาะคือหมู่บ้านหิมะใช่ไหมน่าจะใช่ น่าจะเป็นหมู่บ้านหิมะนะครับผมอ่ะโดยในคลิปนี้นะเขาได้เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับคือ Grimmjow แล้วก็ Cid คาเกโน V2 โอเค เดี๋ยวเริ่มจาก Grimmjow ก็เลยนะกันนะครับผมนี่ Grimmjow จะอยู่ตรงนี้วิธีได้นะครับช่างแสนง่ายได้เลยนะ Grimmjow เนี่ยก็แค่กดไลค์เกมนะครับแล้วก็ join the Vermilion Group นะคือกลุ่มที่สร้างเกมนี้ครับให้เราเข้ากลุ่มไปแล้วก็กดไลค์เกมนี้เฉยๆนั่นเอง ก็จะได้ดาบ Grimmjow แบบนี้แล้วนะเออ นี่นะโคตรเท่นะครับผมอ่ะ มาเดี๋ยวเรามารีวิว skill กันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับดาบ Grimmjow นะถ้าฟันนะครับจะเป็นซ้ายขวานี่แบบนี้ ปื้มแล้วก็ยิงอ่ะเดี๋ยว damage จะประมาณนี้นะครับอ่ะมาซ้ายขวา แล้วก็ตรง ขย้ำพื้นทีนึงแล้วก็ยิงนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เรามาดูกันต่อที่ skill Z กันเลยดีกว่านะครับผมมา skill Z เป็นการยิงรัวนะครับเออโคตรเท่นะ ผมว่าเท่อยู่เลย เท่มาก สำหรับของฟรีอ่ะแล้วเรามาดู skill X กันดีกว่า skill X นะครับผมปื้มอะไรเนี่ยเป็นการคำราม การคำรามนะครับวงกว้างด้วยนะ ผมว่าดีเลยอ่ะเดี๋ยวผมไปลองบ้างดีกว่าเดี๋ยวผมไปลองตรงนู้นน่าจะให้ลองได้นะครับผมสำหรับ Grimmjow skill X นะมาดูปูดโอ้โห ขนลุกเลยครับขนลุกครับบุเอ้ยขนลุกครับอุ้ย skill X นะครับจะเป็นแบบนั้นเลยนะโคตรเท่นะอ่ะโอเคเรามาดูกันที่ skill C กันต่อเลยดีกว่าแล้วกันนะครับผมปึ้ม อ่ะเป็นการปาด3ทีนะครับ ปาดแรกนะเป็นซ้ายขวานะครับผมเป็นซ้ายขวายักษ์นะพอมาอีกทีนึงนะครับเป็นสีแดงนะคือไออันใหญ่ๆตรงกลางครับผมอ่ะ เออโคตรเท่นะครับผมอ่ะเรามาดู skill V กันดีกว่าว่ามีไหม V ไม่มี F ไม่มีโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับดาบ Grimmjow นะครับดาบฟรี โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Cid คาเกโน V2 นะครับผมสิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือ Cid คาเกโน V1 นะครับผมโดย Cid คาเกโน V1 ผมก็ได้ทำคลิปสอนหาไปแล้วนะน่าจะมีคลิปอยู่เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับแปะที่หนึ่งเนี่ยเออจะเป็นไอคลิปนั้นแหละสอนหา โอเคสิ่งต่อไปที่เราต้องมีนะครับผมก็คือ Shadow Shard 2,500 อัน Cid Eye อีก 2 อันนะครับผมโดย Cid Eye กับ Shadow Shard หาได้อย่างไรนะครับผม โดยนะครับจะมี raid ใหม่นะครับผมเป็น raid ของ Cid คาเกโนนะ จะเกิดทุกๆประมาณ3นาทีนะครับผมจะเกิดทุกๆ3นาทีเพราะเรามันจะสุ่มเกิดตามเกาะนะครับผมหายทุกๆ1นาที40วิ จะประมาณนี้ แล้วก็นะครับผมเรื่อง raid เราค่อยคุยถ้าเราต่อไปนะครับให้เราไปหา trait ของ Shadow King นะครับผมเป็นอัตลักษณ์ Shadow King นะถ้าคุณซื้อมามันจะหายแล้วนะซึ่งผมซื้อมาแล้วไออัตลักษณ์อันนั้นมาหายแล้วนะครับผม โดยอัตลักษณ์น่าจะสุ่มได้ตรงนี้นะครับผมนี่จะสุ่มได้ตรง trade reroll มอนในเกาะใหม่นะ ก็สุ่มไปเลยนะครับผมโดยไออัตลักษณ์ไอ Shadow King เนี่ยมันจะเป็นขั้น Exotic นะ 0.005 นะเออยากจัดเลยนะครับผม ช่างมันได้ The Honor One นะครับ ก็เก็บไปก่อนแล้วกันนะพอเรามี Shadow King แล้วใช่ไหม อ่ะ Shadow King อักษรจะเป็นประมาณนี้ แปะนี่ทีหนึ่งอ่ะมันจะขึ้นมาแล้วนะครับผมสำหรับ Shadow King นะอักษรจะเป็นแบบนี้เลยนะสำหรับคนที่อ่านอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับผมอ่ะ โอเค ต่อมานะครับผมถ้าเรานะไปลงดันนะครับผมเพื่อหาซิดไอแล้วก็ Shadow Fragment แล้วก็ฉายาใหม่นะครับผมเป็นฉายา Shadow Garden นะเป็นฉายาองค์กรของซิดคาเกโนนั่นเองนะครับผมสำหรับ Shadow Garden นี้นะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรารอดันเปิดดีกว่า น่าจะอีกไม่นานนี้ละ4 นาทีนะ โอเคท่านผู้ชมครับ โดยซึ่งตอนนี้ raid ได้เปิดแล้วนะ เป็นที่เครื่องหมายงงงงนะ เครื่องหมายงงงงคืออะไรคือเกาะใหม่อ่ะ เมื่อพูดถึงไอ้เกาะนี้นะครับผมไม่เชิงเกาะใหม่นะเป็นเกาะบอสนะครับผมแต่มีอีเวนต์ rerun ใหม่เข้ามานะคือมาดาระแล้วก็โกโจซาโตรุนั่นเองนะเป็นอีเวนต์ rerun นะครับก็เสกแล้วก็ตีได้เลยมันจะ drop ของที่ใช้ทำบอสแน่นอนนะครับผมอ่ะ โดยใช้ boss ticket นะครับผม boss ticket หายังไงอ่ะเดี๋ยวผมเข้าดันสักครู่เข้าดันเสร็จควรจะเดินไปไหนก็ได้เลยนะครับเวลาถอยหลังกลับปุ๊บมันใจนี่อยู่ดี อ่ะ boss ticket นะครับผมถ้าเราไปที่เกาะ beach ตรงนี้นะครับผมแวะให้ความรู้เล็กน้อยสำหรับ boss ticket ไปเกาะ beach ตรงนี้นะครับผมจะเจอกับไอ้ตรงนี้ไอ้คนขายคนแลกเปลี่ยนนี่นะครับไปโกโจซาโตรุนะครับยืนชูชายหาดอะไรอยู่นี่ อ่ะโดยโกโจซาโตรุนะครับผมเขาบอกว่าต้องการ5ของ mythic นะเพื่อแลกกับ boss ticket 1อันนะครับผมจะใช้เสกบอสอะไรก็ได้นะเพื่อต้องใช้5 mythical นะเป็นของ tier mythical นั่นแหละเอาง่ายๆโอเคคือผมมีแล้วก็กดไปเลยนะนี่จะได้ boss ticket มาแบบนี้เลยสำหรับแบบนี้นะ แล้วก็รอดันนับถอยหลัง10วินะครับผมแล้วค่อยตัดภาพเข้าไปในดันเลยอ่ะเดี๋ยวตัดภาพไปในดันเลยแล้วกันวะไปละเจ้า ท่านผู้ชมพอเราเข้ามาในดันใช่ไหมมันจะมีประมาณ20วิเพื่อกดโหมดนะมันจะมี easy กับ hard นะครับผมอ่ะถ้าเราเลือกโหมด hard นะจะเป็นโหมดใหม่นะครับผมโดยจะมีบอสซีคาเกโนเหมือนเดิมนั่นแหละอ่ะเหมือนกับ easy แต่อันนี้มันจะได้ Shadow Fragment เยอะมากขึ้นนะครับผมอ่ะเราก็ตีไอ้พวกเนี้ยนะครับให้ได้ Shadow Fragment 2,500 อัน อ่ะหรือว่าถ้าเราคิดว่าเราเกลือไม่ได้ซิดไอแน่นอนเราไปเตรียมไว้เลยครับ 2,500 อัน 3 2 stack นะครับผม อ่ะเดี๋ยวน่าจะรู้ว่าทำอะไรได้ โอเคเราก็ตีไปเนี่ยมันจะ drop Shadow Fragment ใช่ไหมคุณผู้ชมเนี่ย Shadow Fragment มันจะให้เรามาเลยนะครับอ่ะแล้วยิ่งโหมด hard ด้วยนะตาหนึ่งนะครับจะลงได้ประมาณ300กว่านะถ้า โอเค เดี๋ยวเรามาดู wave 5กันดีกว่านะครับ นี่ wave สุดท้ายจะเป็น wave 5โดยจะมีไอ้บอสซิดคาเกโนนี่โผล่ออกมานะครับผมสร้างความเสียหายแรงมากๆโดย skill ที่มันจะใช้เฉลี่ยนะ จะเป็น I am Atomic นะครับ แล้วก็เป็นปรมาณูฟื้นฟูสภาพนะ เป็น Orange นั่นแหละ เอาง่ายๆ โอเค เดี๋ยวเรารีบตีมันดีกว่าก่อนที่มันจะ cutscene อะไรบูดๆเบี้ยวๆนะ เสียเวลานานมาก โอ้โห เรียบร้อยมัน cutscene บูดๆเบี้ยวๆแล้ว โอ้โห นินจาจังงังขู่โคตรเศร้าเลย
遊びは終わりだ。
นะครับผม เราก็ดูมัน cutscene ไปนะ
夜が明ければ
มันจะใช้ skill แบบนี้นะครับผมนี่
全ては終わっているのだから。
มันจะพุ่งขึ้นไปทางฟ้าแบบนี้
借り物の力で
โอ้โห โคตรเท่เลยนะครับแค่บอสยังเท่ขนาดนี้ถ้าเราใช้เองจะเท่ขนาดไหนโอ้โห
最強に至る道はない。真の最強とは何か。その目に刻め。
โอ้โห แต่รอจับจังหวะให้ดีนะครับผม ถ้ามันพูด I am Atomic เสร็จเมื่อไหร่นะ กดนี่เลยนะครับผมกดมุเกนเลยนะ เปิดมุเกนนะครับผม มันก็ตีเราไม่เข้าแล้วโอ้ยชิดกระจอกมากเลยนะครับผมสำหรับมุเกนเนี่ยแต่เราตีมันไม่เข้าเช่นกันนะครับผมตอนมาใช้ cutscene นะ โอเครีบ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 คิวมันดีกว่า ให้มันบีตุยเย็นนะครับผม ไป โอ้โหตียากขึ้นด้วยนะเนี่ยสำหรับคาคิโน่นะครับ ฉายาผม ยังไม่ได้ มันได้ยากขึ้นละ โอ้โห ก็ตีไปเรื่อยๆเลยนี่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 มันใช้ท่านินจาจังงังอะไรกลางๆของมันอีกแล้วนะครับผม โอ้โหรีบรีบรีบเลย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 ไม่อยากดู cutscene ไม่อยากดู cutscene ซ้ำสองไม่อยากดู cutscene ซ้ำสองเอ้ย โดยไอซิคาเกโน่นี่นะมันจะ drop นะครับในฉายาของ Shadow Garden นะแต่มันไม่ได้การันตี drop นะครับผมแต่มันจะการันตี drop ในเมื่อครั้งที่10ของตัวนั้นนะครับผมสมมติคุณตีซิดมาครบ9ครั้งละตัวนี้ตัวสุดท้ายคือตัว10มันจะ drop แน่นอนโอเคพอเรามี Shadow Shard Shadow Fragment ใช่ไหม Shadow Fragment ครบ 2,500 อัน ถ้าเราเตรียมมาเลยไอลืมบอกนะครับว่าไอบอสซิดตัวเมื่อกี้มีโอกาส drop ซิดไอในโอกาสที่น้อยมากๆนะครับผมดวงตาของซิดคาเกโน่นะมีโอกาสน้อยมากๆๆๆๆเลยนะครับผม ถ้าคุณไม่โชคดวงไม่ดีนะครับผมหรือโชคไม่ดีแบบผมนะให้แนะนำนะครับมาที่เกาะแรกนะครับแล้วเตรียม Shadow Shard ไว้ 2,500 นะเตรียมไว้2 stack เลยแล้วครับผมเพราะว่ามันตันแค่ 2,500 นะก็ให้เรามากลับมาแลกใหม่ก็ได้นี่ ซิดไอนะครับต้องใช้ 2,500 Shadow Fragment ในการแลกพอเราแลกมาแล้วจะได้1อันใช่ไหมเพื่อนๆโอเคพอเราแลกมาแล้วได้1อันเราก็แลกชั้น2นะครับเพราะว่ามันต้องใช้2อันโอเคพอเรามีซิดไอครบ2อัน เราไปหา Shadow Fragment อีก 2,500 โอ้โห มันช่างอะไรขนาดนั้นนะครับผม พอเราหา Shadow Fragment ครบ 2,500 เสร็จมันจะให้ฉายาเรามาเลยแน่นอนนะครับผม ฉายานี่นะครับ Shadow Garden นะมันจะคูณ3เงินคูณ3 EXP โอ้โหมันเวอร์อะไรขนาดนี้ แล้วก็หา trade ไอ้นั่นแล้วใช่ไหมครับ trade ของ Shadow King เตรียม gem ไว้อีก 10,000โอเคแล้วก็รอถึงตอนมืดนะครับไอเบียวจะปรากฏตัวออกมา โอเค พอตอนมืดแล้วนะครับผมให้เตรียมซิดคาเกโน่ไว้นะสำหรับ V1 นะครับผม พอเราเตรียมไว้ปุ๊บนี่ จะมีไอเทพเดียวปรากฏตัวออกมาในเงามืด มันบอกว่าต้องการซี10,000 gem นะครับผมแล้วก็2 Cid Eye 2,500 Shadow Fragment แล้วก็ซิดคาเกโน่อันนี้ ดาบธรรมดานะครับผม trait ของ Shadow King นะอัตลักษณ์ของ Shadow King title Shadow Garden ถ้าเรามีก็กดซื้อไปได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกันที่เกาะไอ้ดัมมี่เลยดีกว่าแล้วกันนะครับผมอยากไปรีวิวเกาะดัมมี่ว่ะดัมมี่แม่งเท่ โอเคท่านผู้ชมมาเรามาดูท่าฟันแบบนี้ โอ้โหแม่ง ท่าฟันมันกินขาดแล้วครับ ดู โอ้โห เอฟเฟกต์มันแน่นจัดอะนะเดี๋ยวเรามาดูของ V1 นะครับผม เนี่ยดูท่าฟัน V1 เอฟเฟกต์อย่างแน่นทั้ง V2 อะ V2 แน่นแบบ Galaxy Impact อะเหมือนนาคอส Dimension Breaker อะเออคุณผู้ชม โคตรเท่อะ นี่นี่นี่ เรามาดู skill Z กันดีกว่าเพื่อนๆ skill Z มันปาดสามทีนะครับผมปาดซ้ายปาดขวาแล้วก็ปาดตรง damage 95,000ที่สร้างครับ เออ เฟี้ยวจัดเลยนะครับผมอ่ะ เรามาดู skill X กันดีกว่านะครับผมปึ้ม โอ้โหเป็นการกระทบพื้นโอ้โหแล้วมันแบบแสงออร่าแบบพุ่งตัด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 ไปมา เอาใหม่ครับ skill Z ปุ๊บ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  skill X กันต่อครับกระทืบ โอ้โห skill C เลย skill C โอ้ย skill C เหมือนกันปาดหมุนตัว ว้าว ว้าวคุณผู้ชมเท่มากเลย โอ้มาเรามาดู skill V กันดีกว่านะครับผม skill V ฉันคือ ปรมาณู ในรูปแบบทุกระยะด้วยไง ต้องมี ทั้งเกาะเลยไหมครับเนี่ย ทั้งเกาะเลยพ่อหนุ่มเอ้ย อุ้ย skill C ใหม่มันบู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 โอ้ย เรามาดู skill F กันดีกว่า skill F เดี๋ยวเรามาใช้กลาง map ตรงนี้เลยดีกว่าครับ skill F โอ้ย โอ้ย เอามองหน้า
遊びは終わりだ。
ฉันมีนามว่าซิดคาเกโน
夜が明ければ全ては終わっているのだ。
โอ้ยเปิดเสียงภาคสุดได้ไหมเนี่ย
借り物の力で最強に至る道はない。
โอ้โหโอ้โห
真の最強とは何か。
โอ้โห มีการเหวี่ยงมือ
その目に刻め。 I am。
โอ้โห atomic atomic เพิ่ม โอ้โห โอ้ Damage เป็นล้าน เกินไปหรือเปล่า ผมว่าดีนะสำหรับฟิคาเกโนอันนี้ครับผมอ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอหมดเวลาเพียงแค่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวตัวลาไปก่อนนะ See ya
จึกจึกตึงตึงตึง
ไร้ความมั่งคั่ง ชื่อเสียง และอำนาจฉันได้ครอบครองทุกอย่างไว้บนโลกใบนี้ไว้หมดแล้ว ชื่อของฉันก็คือ KunOak คำหนึ่งที่เขาได้พูดไว้ก่อนนอน คลิปของฉันน่ะเหรอ อยากได้แกก็กดติดตามสิ กดติดตามเลย และอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ